สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้จะพา ทุกคนนะครับมาเที่ยวที่วัด หลวงปู่คำคะนิงนะครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ อันนี้ ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ บันไดทางขึ้น แล้วก็วัดก็จะอยู่ ติดกับถนนเลยนะครับ ติดกับตลาดด้วยนะครับ นี่ โอ้โห ไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเที่ยวนะครับ ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปที่ ถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ อันนี้เป็นบันไดขึ้นนะครับ ผมทุกคนนะครับ นี่ เป็นบันไดพญานาคเลยนะครับ นี่ทางบันไดขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเลยนะครับ ไปกันเลย โอ้โห น่าจะสูงอยู่นะครับทุกคน พอดี ผมเอาสัมภาระมาด้วย เป็นเป้เป็น กระเป๋านะครับ โอ้โหหนักอยู่นะ นี่ครับ ขึ้นไปเลย โอ้โหดูครับ บริเวณข้างๆ ก็จะเป็นป่านะครับ ขึ้นเขานะครับ รู้ โอ้โห <laughs> เหนื่อยอยู่นั่นนะ ทางขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ทางบันไดขึ้น สู่วัดนะครับ เป็นวัดที่หลวงปู่คำคะนิงนะครับ ท่านมา อยู่นะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับ เดินขึ้นมา นิดหน่อยก็เจอเป็นศาลาพักนะครับ นี่ศาลา พัก นี่ครับ เป็นศาลาพักข้างทางบันไดนะครับ บันไดขึ้นนะครับ ทางขึ้นวัดเลยนะครับ รอบๆก็จะเป็นป่านะครับ ไปแล้วไปเจอกันข้างบนนะครับ ทุกคนนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนนะครับ เหนื่อยมากเลยนะครับ โอ้โห สูงมากเลยอะ เป็นบันไดสูงนะครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตรงนี้ ก็รู้สึกว่าเหนื่อยมาก หอบเลยนะครับ โอ้ย ไป เราไปกัน สู้ <laughs> เพื่อทุกคนจะได้ชมบรรยากาศวัดนะครับ สู้ครับผม ไปเจอกันข้างบนครับผม ทุกคนนะครับ มาถึงที่สุดทางบันไดพญานาคราชนะครับ จากทางขึ้นที่ติดถนนนะครับ ขึ้นมาสู่บันไดพญานาคนะครับ เราก็มาสุดตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เดินเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีทางแยกไปสู่วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ไปเลย ตามผมมาเลยนะครับ นี่ จะเป็นทางอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาสุดบันไดพญานาคราชแล้วนะครับ จะเป็นทางอย่างนี้เลยนะครับ เราก็เดินตามทางนี้มานะครับ ทุกคน น่าจะเป็นทางนี้นะ ทุกคน ผมหลงใช่ไหมนะ ใช่ไหม น่าจะเป็นทางนี้แหละ มันมีทางเข้าไปอยู่ เห็นวัดแล้ว เห็นวัดแล้วนะครับ เห็นไหม นู่นไกลๆนู่น ข้างๆก็จะเป็นป่านะครับ แล้วก็จะมีข้างบนจะมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เป็นถนนนะครับ อีกเส้นหนึ่ง รู้สึกเหนื่อยมากครับผม นี่เห็นไหมครับ ถนนรถวิ่งผ่านเลยนะ ฮะ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมานะครับ ถึงจุดนี้แล้วนะครับ ข้างบนก็จะเป็นถนนนะครับ เป็นเส้นทางที่ไป อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ จากข้อมูลที่ผมถามมานะ นั่นแหละนะครับ ใครที่รู้ว่าถนนเส้นนี้ ไปทางไหนก็ บอกกันด้วยนะครับ เม้นใต้คลิปนะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมเดินขึ้นมาแล้วก็มาพักตรงนี้นะครับ บริเวณศาลา มันจะมีต้นไทรด้วย เหนื่อยมากเลยนะครับ เดินขึ้นมา เดินมาจากตรงนี้ ตั้งแต่บันไดพญานาคราชนะครับ ขึ้นมา แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ ก็เลยมาพักที่นี่ เหนื่อยมากเลยนะครับ ตรงนี้จะติดถนนนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็น ต้นไทรนะครับ จะมี ตรงบริเวณ นี่เห็นไหมครับ มานี่เป็นสัมภาระผมนะครับ กระเป๋า2ใบ สะพายเป้สะพาย1ใบ หนักด้วยนะครับ เป้ขนาดนี้แล้วก็ กระเป๋าถือ1ใบนะครับ มาพักที่ตรงนี้นะครับ หายเหนื่อยแล้วค่อยไปวัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นแม่น้ำโขงนะครับ ทุกคน นี่ ดูผมจะซูมให้ดู เห็นไหมครับ แม่น้ำโขง โอ้โห สวยนะครับ ใกล้ถึงวัดแล้วนะครับ เห็นวัดไหมครับ นี่วัด นี่แหละวัดครับ ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวนั่งพักผ่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ค่อยเดินต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่วัดเลยนะครับ
ทุกคนนะครับผมก็ได้ มาถึงบริเวณหน้าวัดถ้ำคูหาสวรรค์กันแล้วนะครับ ซึ่งหน้าวัดนะครับก็จะติดถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง ไปทางนี้นะครับก็จะไปอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ นี่ก็จะเป็น บริเวณที่ผมขึ้นมานะครับ แล้วก็ทะลุมาเส้นนี้นะครับ เส้นหน้าวัดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงรถจอดอยู่นั่นนะครับ ขึ้นมาตรงนั้นแหละ จากบันไดพญานาคราชนะครับสำหรับ บุคคลที่จะมาเที่ยวนะครับ แนะนำให้มาเส้นตรงนี้นะครับ ถนนหน้าวัดนี้นะครับก็จะแยกกับอีกถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับของ บันไดพญานาคนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีแยกไฟแดงอยู่นะครับ เราก็เลี้ยวมาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะไม่ได้ขึ้นบันไดพญานาคราชมานะครับ แล้วก็เข้ามาวัดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นภายในบริเวณวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมกันนะครับสำหรับด้านในบริเวณวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ไปกับผมเลยนะครับ ไปเลย สำหรับในบริเวณวัดนะครับก็จะมี ร้านอาหารตามสั่งนะครับหนึ่งร้านอยู่ที่หน้าวัดนะครับ แล้วก็ ภายในวัดก็ดูกว้างขวางอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มีผู้คนสัญจร แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ แวะเข้ามาเที่ยวกัน แล้วก็เข้ามากราบสรีระสังขารองค์หลวงปู่คำคะนึงกันนะครับ ก็มีผู้สัญจรมาท่องเที่ยวกันทุกวันนะครับ จากข้อมูลนะครับ ณบริเวณนี้นะครับก็จะมี ค้องนะครับ ซึ่งเป็นค้องที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นค้องที่ ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ อยู่ในภายใน วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ เป็นวัดที่น่าเข้ามาเที่ยวอย่างมากเลยนะครับ อีกอย่างนะครับก็เป็นวัดที่องค์หลวงปู่คำคะนึงท่านละสังขารที่นี่แล้วก็ เป็นที่ประดิษฐานสังขารของหลวงปู่คำคะนึง อีกด้วยนะครับ แนะนำให้มาเที่ยวกันนะครับ ถ้ามาอุบลราชธานีมาที่อำเภอโขงเจียมเลยนะครับ ซึ่งวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จะอยู่ใกล้ๆริมแม่น้ำโขงเลยนะครับสำหรับวัดถ้ำคูหาสวรรค์ ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็อยู่ใกล้ๆกับโขงนะครับ มาทางนี้นะครับก็จะเป็นที่ลงไปกราบสรีระสังขารนะครับขององค์หลวงปู่คำคะนึงนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีบันไดขึ้นไปเจดีย์ด้วยนะครับ นี่เห็นป้ายไหมครับ ลงไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่คำคะนึงนะครับ นี่มีป้ายชี้ทางบอกด้วยนะครับ สำหรับทางลงนะครับก็จะมีร้านค้าเล็กๆ 3 4 5 ร้านนะครับ ขายพวกขนมนมเนยแล้วก็เครื่องดื่มอะไรต่างๆนะครับ ขายน้ำขายอะไรนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธนะครับที่ปั้นบริเวณทางลงไปนะครับ ทางลงไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่นะครับ นี่ก็เป็นซุ้มประตูนะครับที่ลงไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่นะครับ แล้วก็มีป้ายด้านข้างด้วยนะครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ นี่ทางลงไปนะครับกราบสรีระสังขารหลวงปู่คำคะนึงนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีพอลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเจอรูปปั้นพญาช้างนะครับหนึ่งตนนะครับ ซึ่งปั้นอยู่ตรงบริเวณทางลงไปกราบสรีระสังขารองค์หลวงปู่นะครับ นี่ก็เป็นด้านซ้ายมือนะครับ ลงมาด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นเป็นที่เข้าไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่คำคะนึงนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นเขาห้ามนะครับ เป็นที่ประดิษฐานเดิมนะครับของสังขารหลวงปู่คำคะนึงนะครับ แล้วก็ย้ายมาฝั่งตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นทางลงไปนะครับ บริเวณทางลงนะครับก็จะมีคนมาขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับภายในนะครับ นี่ตรงบริเวณลงไปนี่ครับ เห็นไหมครับ ก็มีผู้คนเข้ามากราบสรีระสังขารนะครับ นี่ก็จะเป็นทางลงไปทางขึ้นทางลงทางเข้าทางออกอีกหนึ่งทางนะครับ ที่ลงไปถึงถนนด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นถนนที่ผมพาขึ้นมาบริเวณบันไดพญานาคราชนะครับ เป็นถนนด้านล่างนะครับ ตรงบันไดนี้นะครับ จะทะลุไปถนนนั้นเลยนะครับ ณตรงนี้นะครับ เมื่อเราจะเข้าไปนะครับ ก็ ถอดรองเท้านะครับ ห้ามใส่รองเท้าเข้าไปนะครับ ถอดรองเท้าบริเวณนี้แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของ สังขารหลวงปู่คำคะนึงนะครับ ภายในก็จะเป็น รูปปั้นพระพุทธรูปนะครับ เรียงกันมากมายนะครับ นี่ เข้ามาภายในนะครับ ก็ดูร่มรื่นนะครับ น่ามาเที่ยวมากเลยนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ เข้ามาแล้วดูแบบ ร่มรื่นเย็นนะครับ ก็จะเห็นผู้คนเข้ามากราบสรีระ กันนะครับ ทุกคนนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวนะครับ ถ้ามีของกระเป๋าสะพายเป้มาก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่ เอาไว้กระเป๋าแล้วก็เป็นที่พักผ่อนให้นักท่องเที่ยวมานั่งเล่นกันนะครับ มานั่งพักผ่อนนะครับ เวลามา เที่ยว ในวัดถ้ำคูหาสวรรค์แล้วก็มากราบสรีระสังขารหลวงปู่นะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ และผู้คนที่ศรัทธาต่อองค์หลวงปู่นะครับ นี่ก็เป็นจุดบริเวณ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เรามาเอาตรงนี้เลยนะครับ นี่ เป็นดอกไม้นะครับ เอาไป2กำนะครับ นี่ ธูปเทียนก็ นี่ก็เป็นบาทนะครับที่ให้ เอาเงินใส่นะครับ เงินบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตามกำลังนะครับ ผมแนะนำให้ใส่ 40 บาทนะครับทำบุญนะครับ นี่ก็จะเป็นภายใน บริเวณที่ประดิษฐานสังขารหลวงปู่คำคะนึงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ป้ายนะครับ บอก จุดธูปเทียนบูชาดอกไม้ที่ หน้ารูปเหมือน ด้านนี้นะครับ ซึ่งเป็นด้านซ้ายมือของเรานะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นพาน แล้วก็ธูปเทียนเราก็เอามาปักไว้บูชาตรงนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่นะครับ ให้เรามาเอาดอกไม้ที่เราบูชามาใส่พานทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็นำ ธูปเทียนนะครับ มาจุดบูชาณจุดนี้นะครับ แล้วก็กราบที่นี่ก่อนนะครับ ก่อนเข้าไปกราบ สรีระสังขารหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวผมขอกราบก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นภายในบริเวณที่ประดิษฐานสรีระสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ขององค์หลวงปู่คำคะนึงนะครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ซึ่งบรรจุไว้ในโลงแก้วนะครับ เดี๋ยวผมขอกราบสรีระหลวงปู่นิดหนึ่งนะครับ กราบเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นภายในบริเวณที่ประดิษฐานสังขารร่างกายไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ขององค์หลวงปู่คำคะนึงนะครับ ซึ่งได้ประดิษฐานเอาไว้ณจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ อยู่ในโลงแก้วนะครับ ภายในบริเวณข้างในนะครับ ก็จะมีรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่นะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ ให้เราทำบุญนะครับ ตามกำลังศรัทธาของเรานะครับ แล้วด้านในนะครับก็จะมีตู้วัตถุมงคลนะครับสำหรับหลวงปู่คำคะนึงนะครับ ท่านเป็นพระอริยสงฆ์แห่งลุ่มแม่น้ำโขงอีกหนึ่งรูปนะครับ ซึ่งท่านเป็นศิษย์สำเร็จลุนแห่งนครจำปาสักสปป.ลาวนะครับ พระผู้ทรงอภิญญาสูงนะครับ ทั้งสองฝั่งโขงนะครับสำหรับสำเร็จลุนนี้นะครับ ก็น่าจะได้ยินกิตติศัพท์ของท่านนะครับ สามารถล่องหนหายตัวเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับ ย่อแผ่นดินได้นะครับ หรือย่นระยะทางได้นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณตู้นะครับ ตู้วัตถุมงคลภายในที่ประดิษฐานสรีระสังขารหลวงปู่คำคะนึงนะครับ ก็จะมีวัตถุมงคลนะครับ นี่ใครมาเที่ยวมาอะไรก็บูชาติดมือไปได้นะครับ บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลติดตัวติดรถอะไรก็ได้นะครับทำบุญกันที่นี่นะครับ นี่เป็นตู้วัตถุมงคล แล้วก็มีภาพโปสเตอร์นะครับ เป็นรูปขององค์หลวงปู่คำคะนึงนะครับ และมีหนังสือประวัติของท่านด้วยนะครับ เป็นหนังสือประวัติและปฏิปทาของท่านนะครับ ผมก็ตัดมาตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ ซื้อหนังสือนะครับ ประวัติขององค์หลวงปู่คำคะนึงนะครับ มาหนึ่งเล่มนะครับ ติดมือมานะครับ นี่ก็เป็นบริเวณจุดที่ให้เราพักนะครับสำหรับเวลาเรามาเที่ยวนะครับ เป็นจุดนั่งเล่นนะครับ เวลาเรามีกระเป๋ามีสัมภาระเอามาไว้ตรงซุ้มตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็เข้าไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่นะครับ ผมเข้าไปตะกี้ผมก็ได้หนังสือนะครับ บูชาซื้อหนังสือนะครับ ประวัติขององค์หลวงปู่คำคะนึงมาหนึ่งเล่มนะครับ เพื่อจะนำไปอ่านเล่มละ100นะครับ ใครที่อยากจะซื้อมาอ่านนะครับ ก็ซื้อได้ที่ตู้วัตถุมงคลที่ผมพาไปดูนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าบุคคลที่สัญจรไปมาที่ศรัทธาต่อองค์หลวงปู่คำคะนึงนะครับ ก็เข้ามาเที่ยวมากราบสรีระสังขารมาขอพรกันเป็นระยะนะครับ ตัดมาตรงนี้นะครับ ผมก็จะพาไปดูบริเวณนะครับ จุดชมวิวของวัดถ้ำคูหาสวรรค์อีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวนะครับ ชมทัศนียภาพนะครับ ของริมแม่น้ำโขงนะของน้ำโขงนะครับ เป็นจุดที่จุดชมวิวแม่น้ำโขงนะครับ จุดชมทัศนียภาพแม่น้ำโขงนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่อยู่ภายในบริเวณวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ เห็นไหมครับแม่น้ำโขงนะครับ แลดูมีมนต์ขลังเข้มขลังมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ แม่น้ำโขงนี่ก็เป็นบริเวณอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราสามารถเดินมาชมทัศนียภาพนะครับ ของแม่น้ำโขงได้นะครับ นี่ก็เป็นระฆังใหญ่นะครับ โอ้โห มีที่นั่งด้วยนะครับทุกคนนะครับ นั่งชมวิวโอ้โห ดูครับบรรยากาศดีมากเลย นี่ครับนั่งชมวิว ชมทัศนียภาพสวยๆนะครับของ แม่น้ำโขงนะครับที่กำลังไหลนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่อยู่ภายในบริเวณวัดนะครับ เป็นจุดที่ ชมวิวชมทัศนียภาพนะครับของ แม่น้ำโขงนะครับ มองเห็น ชัดเจนนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ใครที่มาอำเภอโขงเจียมนะครับ มาจังหวัดอุบลราชธานีมาอำเภอโขงเจียมแนะนำให้มาเที่ยวนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายนะครับ ป้ายแนะนำการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ก็เป็นเจดีย์นะครับ เห็นไหมครับ เจดีย์ แนะนำให้มาเที่ยวกันนะครับ ถ้ามาอุบลราชธานี มาเที่ยวที่วัด ถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ มากราบสรีระสังขารนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ มากราบพระอริยสงฆ์แห่งลุ่มแม่น้ำโขงอีกหนึ่งรูปนะครับ คือหลวงปู่คำคะนึงนะครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ใครที่ผ่านมาก็มาเที่ยวมาเข้ามากราบขอพรกันนะครับ ทุกคนนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็ลืมบอก ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ณ จุดนี้นะครับที่ผมซูมให้ดูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่สามารถ ขึ้นไปชมทัศนียภาพหรือวิวลำน้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงได้นะครับ ก็ทุกคนนะครับที่มาเที่ยวก็ขึ้นไปดูได้นะครับ แต่วันนี้ เวลาผม ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ เมมโมรี่ก็จะเต็มแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะพา เที่ยวขึ้นชมได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเท่านี้นะครับสำหรับทริปพาเที่ยววัด ถ้ำคูหาสวรรค์ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย